ใครก็ได้ช่วยแบบให้เขารวยๆสักทีได้ป้าเขาได้มาขออ่ะขี้เกียจแต่งตัวรอนานๆขนาดนั้นแล้วอ่ะ
เขาบอกกำลังสร้างเรือนหอ
หรอ ก็ดูหลายที่แล้วก็เปลี่ยนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็พาเราไปดูด้วย
ไปดูแล้ว
มันต้องอยู่แล้วว่าแม่ถ้าไม่ใช่เราแล้วมันจะใครอ่ะแม่
เออ
ชื่อในโฉนดเป็นใคร
คุยก็ต้องเป็นเขาป่ะ
อ๋อ นึกว่าเป็นเรา
เขาดูว่าเป็นเราไงเขาเป็นเรา
คุยมัน จะดูถลุงไปหรือเปล่า ถ้ามันจะเป็นเราอะไรอย่างงี้ได้ก็ดี
ได้ก็ดี
เออ
แถวไหนที่บอกว่าดูไว้
ดูเรื่อยๆค่ะแต่ตอนนี้ plan ใหม่คือหนูบอกว่ายังไม่ต้องสร้างบ้านหรอกอะไรเงี้ยเอาตังค์มาลงทุนก่อนดีกว่าก็เลยคิดว่าอยากจะแบบทำสตูดิโออะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะให้ที่แรกที่จะสร้างเป็นสตูดิโอก่อนค่ะ ก็เป็นทริปแบบว่าเรารู้สึกว่าเรา ไม่อยากจะไปเท่าไหร่แต่พอเราเห็นโซเชียลมีเดียเขา ทำการแบบสังสรรค์รื่นเริงกันมากมายเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะอยู่บ้านได้ยังไงเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอเราชวนเพื่อนๆเราแบบไปเที่ยวทะเลกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออันนี้คือไม่ได้ตั้งใจแล้ว
ใช่หนูตีรถไปคือหนูไปโบสถ์ตอนเช้าใช่ป่ะแล้วตอนบ่ายๆเราก็นั่งเปิดโซเชียลอยู่ก็ยังจะสงกรานต์กันอยู่เราก็เลยตีรถไปเลยตอนเย็น
ไปเลย
ใช่ค่ะที่พัทยา
แต่นี้ไม่ใช่ทริปวันเกิดของไมค์ใช่ไหมหรือว่าเราเซอร์ไพรส์ในนั้น
คุณไม้เกิด17ก็หนูไปตั้งแต่13
อืม
12 13ประมาณเนี้ยค่ะ
แต่ก็ไปเตรียมเซอร์ไพรส์ที่นั่น
ใช่มันก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายหรอกแม่มันก็แค่ตั้งเซตแบบ
แต่ก็มีเค้กมีอะไรนะหลายอย่างมีผ้าปูมีโอ้โหมีแจบใหญ่
มีเค้กมีอะไรอย่างงี้ ปีนี้เน้นลงทุนน้อยแต่แบบใช้แบบ ดูน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้
เขารู้มาก่อนไหมว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์ให้เขา
เขาไม่รู้เขาไม่รู้มาก่อนนะคะเขาก็แค่รู้สึกว่าแบบ
อืม
วันเกิดปีนี้แบบแปลกๆเนาะไม่อยากเขาบอกว่าเขาอะไม่อยาก จัดปาร์ตี้รวมกันกับเพื่อนเลยเขารู้สึกว่าปีนี้ไม่มี feel เราก็เลยกลัวว่าเขาจะเหงาหรือเปล่าเราก็เลยคิดว่า ถ้างั้นเราอยู่ทะเลแล้วอะเราก็หนูก็ไปเอาอีโต๊ะในโรงแรมแถวๆนั้นแหละเอามาตั้งปูผ้าอะไรอย่างเงี้ยซื้อเทียนแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อเค้กแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเราก็ยังเป็นคนจัดให้เหมือนเดิมปีที่แล้วเราก็จัดยิ่งใหญ่
ผู้ชายมันเหลือน้อยมากแม่ เราก็ต้องทำอะไรบ้างเพื่อผู้ชายเปล่า
แล้วเลี้ยงวันเกิดก็คือเราพาไปเลี้ยงอาหารมื้อหรู
อ๋ออันนั้นไม่ใช่หนูค่ะคุณไม้จ่าย
อ๋อ
อ้าวเฮ้ยทำไมเราไม่จ่ายเนาะจริงๆเราต้องทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายเนาะ
แสดงว่าเขาจ่ายทั้งวันเกิดเราวันเกิดเขาจ่ายเองหมดเลย
ก็เงินเราก็คือเงินเราเงินเขาคือเงินเรา
คือเงินเรา
อ๋อ
โอ้ย
เป็นไงบ้างวันเกิดเขาปีนี้นอกจากเซอร์ไพรส์แล้วมีของขวัญไหม
พี่อย่าพูดดิเดี๋ยวเขาก็ทวง ไม่มีตอนแรกอ่ะจะคือนางอ่ะ iPhone นางอ่ะมันพังพินาศเลยหลายครั้งแล้วหนูหงุดหงิดมากเวลา AirDrop แล้วแบบมันแบบ
ไม่ไป
มันไม่ไปแล้วมันหงุดหงิดแล้วตอนที่แบบเวลาเครื่องร้อนต้องเอาโทรศัพท์ไปจ่อกับแอร์ ขนาดนั้นแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
เขาใช้รุ่นอะไร
iPhone 11
เอา
เธอใช้11 เออนางบอกว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวแฟนคลับที่นางรักอะซื้อให้นางรวมเงินกันซื้อให้นางนางก็เลยไม่อยากเปลี่ยนแต่เราอะหงุดหงิดไงเราก็เลยรู้สึกว่าก็ใช้เครื่องนึงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อเพิ่มให้แล้วทีเนี้ยหนูก็ขโมย บัตร ใบขับขี่นาง เพื่อจะไปซื้อนี่เพิ่งบอกที่แรกเลยนะนางก็ยังไม่รู้นะเนี่ย แล้วหนูถามว่าเฮ้ยบัตรประชาชนเธออยู่ไหนหรอบัตรประชาชนเธอมีไหมอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าเออไม่รู้ช่วงนี้บัตรประชาชนหายหนูเลยเอาใบขับขี่ไปคนขับรถก็เอาไปซื้อให้ปรากฏไปถึงปั๊บเขาบอกว่าห้ามใช้ใบขับขี่ ถ้าจะใช้ใบขับขี่เจ้าตัวต้องมาซื้อหนูก็เลยสงสัยดวงจะไม่ได้ของดีจากผู้หญิง
ก็คือยังไม่ได้ซื้อ
ก็เลยไม่ต้องก็ใช้ 11ไปค่ะเป่าลมไป
ก็คือยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อ
เอา
จบที่ว่ามันเป็นโชคชะตาของนางไง
เออค่อยซื้อเอง
ที่เราไม่ต้องเสียตังค์ด้วย
เออ
สรุปก็ไม่ได้ซื้ออะไรให้นางเลยปีนี้
แล้วอวยพรยังไงบ้าง
แหมเราก็เห็นแล้วเรามาถา
ก็ให้อยากพูดไงพูดกับปากไง
ม อ๋อเหรอ
ที่เราบอกว่าอยากเป็นอะไรนะอะไรนะ แสงอะไรนะแสงสว่างความสุขอะไรสักอย่าง
เป็นความสุขเป็นแสงสว่างติดตาม TikTok ติดตาม TikTok
เออยังไงพูดสิ
มากคือหนูอ่ะรู้สึกว่า เขาเป็นคนจิตใจดีมาก แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าความดีของเขาอ่ะมันจะทำให้เขาเป็นคนที่มีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้คนนึงอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะอวยพรเขาไม่ว่าแบบเหมือนเขาจะมีแบบมีความทุกข์หรือมีความสุขอะไรก็ตามแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาเป็นคนที่อยู่บนโลกใบนี้ได้แบบมีความสุขก็คือความดีอะไรเงี้ยค่ะก็ขอให้เขาแบบเหมือนยืนหยัดในความดีที่เขามีต่อตัวเองและต่อคนอื่นคือเขาเป็นคนแบบรักตัวเองก็รักแต่ว่ารักคนรอบข้างมากๆแบบดูแลคนรอบข้างดีมากๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความดีที่หาได้ยากบนโลกใบนี้อะไรเงี้ยเราเลยอยากให้เขาแบบเหมือนรักษาความดีตรงนี้เอาไว้อะไรเงี้ยค่ะอยากเปิดสตูดิโอค่ะแต่ว่าถ้าเงินมันมาเยอะๆพร้อมๆกันก็อาจจะทำสองอย่างร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะ เราต้องรีบตั้งก่อนมันเรียกว่าการรวบรัดคือถ้ามันไม่มีอะไรที่มันแบบเป็นหลักประกันอาจจะแบบเฮ้ย
ไปได้หลุดมือ
หลุดมือไปอะไรเงี้ย
ผู้ชาย
ใช่ไม่ใช่หลุดมือไป
อ่ะช่วงที่ผ่านมาเธอก็ขยันให้ไม้เสิร์ฟเซ็กซี่
เซ็กซี่
ยังไงล่ะหนูให้คำ
เรา service
ไปแล้วว่าเธอ
เรา service พี่กระเทยหรือ service ตัวเอง
service พี่กระเทยขอบคุณฉันหรือยัง ใครกระเทยขอบคุณฉันหรือยัง
เดี๋ยวเราบังคับเขาไหมหรือเขาแบบถอดเอง
ก็มีบังคับบ้างอะไรบ้างไม่ได้มูสาวาทาเปิ้ง
เออ ถ้าเธออะเวลาถ่ายรูปอะเราเป็น
อ่า
เราจะเฮ้ยเปิดอีกเฮ้ยดึงลงอีกนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
acting
มีพี่กระเทยแอบกระซิบข้างหูเราหรือเปล่าบอกอืม
ค่ะ คือเขาก็แบบเหมือนพี่ๆกระเทยในวันนั้นที่เราไปสัมภาษณ์กันก็บอกว่าพูดแล้วอย่าคืนคำนี่ก็เลยชวนนางเธอเราไปซื้อชุดว่ายน้ำกัน
อ๋อ
แล้วหนูก็ไปจิ้มตัวที่เป็นกางเกงในเว้ย
บิกินี่เลยเหรอ
<laughs> แล้วผู้ชายบอกว่าเธอเอาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เออเป็นบิกินี่ เออ
เฮ้ยเธอเราให้คำปฏิญาณพี่เขาเราต้องอย่างนี้เลยนางบอกเฮ้ยเธอมันเยอะไปบ้าง อยากทำให้นะแต่แบบเธอขอเยอะไปเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เลยนางขอเป็นกางเกงสั้นๆอะไรอย่างงี้ไป
ทริปหน้าได้ไหม
อุ๊ย
สัญญา
เป็นแบบนั้นไปเลยเหรอ
เป็นบิกินี่
ใช่ต้องบิกินี่
เดี๋ยวเชิญพี่ๆนักข่าวไปด้วยเลย
แล้วเราห่วงไหมจริงๆอะเวลาแบบเราชวน
มันห่วงตรงไหนมันเธอก็ได้เห็นแต่เธอไม่ได้กินไง
อันนี้ถาม
อันนี้คือเล่าให้ฟังหรืออวด
มันอวดอยู่แล้วมันขิงอยู่แล้วเธอก็ดูไปสิเธอไม่มีทางได้กินอยู่แล้วว่า
เออ เราไม่ได้มีทางแบบนะ
ใช่เราไม่มีทางเธอไม่มีทาง
ใช่
<laughs>
อ่าครอบครัวเขาเซ็กซี่ล่าสุดเขาก็ไม่ห่วงเราเขาก็เต็มที่
อะไรนะคะ เขาก็จะมีบ้างว่าเยอะไปเปล่า เราเพื่อนกับเธอเยอะไงเราก็จะเป็น feel แบบเฮ้ยไม่มีอะไรเยอะไปแต่ของเขาเขาจะแบบว่าเขาอะเราจะให้เขาเยอะแต่เขาจะให้เราน้อยนึกออกว่ามันสวนทางกัน
ให้เป็นฝ่ายเขาที่ห่วงเรามากกว่า
น้อยหน่อยน้อยน้อยมากไม่ค่อยห่วงหรอกช่วยห่วงหน่อย ช่วยห่วงหน่อยบางทีก็อยากจะมี moment แบบ เวลาที่ใครเขาลงรูปอะไรเซ็กซี่ผู้ชายเขาจะเข้าไปเดี๋ยวเอาไม้เรียวตีเลยรอทั้งวัน
รอให้ตีทั้งวัน
รอจนผ่านไปไม่รู้กี่วันแล้วไม้เรียวยังไม่มาเลยอะ
เออเราเคยบอกเขาไหมเราเคยพูดกับเขาไหมว่าแบบ
แล้วบอกเฮ้ยเธอมึงก็ต้องแบบเธอก็ต้องมาเม้นอะไรห่วงๆเราบ้างป้าแบบโอ้ยเธอโตแล้วเธอดูแลตัวเองได้
สอนกลับ
หงุดหงิดอ่ะ โอ้
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
เฮ้ยกลัวพี่เหรอ
ไม่เรื่องนี้เราจะเพจ
เพจ
อ๋อเพจปลอมค่ะก็
ปลอม
หนูไม่ค่อยมั่นใจคือเหมือนเป็นเพจที่หนูอ่ะกับ น่าจะเป็นน้องแฟนคลับท่านหนึ่งเมื่อตอนหนูอายุ19ขวบ
19
แล้ว
ผ่านมาแล้ว
เพิ่งลงจากเวที
เพิ่งลงจากเวทีแล้วเหมือนเป็นแฟนนางงามท่านหนึ่งแล้วเราทำเพจร่วมกันแต่ว่าเหมือนว่าเพจหนูไม่ได้สนใจอะไรเราก็มุ่งหน้ามุ่งตาทำงานไปเรามารู้ตัวอีกทีว่าเอ้ยเรามีเพจอยู่นี่นาเราก็จะเข้าไปปรากฏว่า เราทำอะไรไม่ได้ละมันเป็นเพจของเขาไปแล้วแต่เราก็นึกในใจว่าเอ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าน้องเขาเมนเทนมันมาตลอดก็ถือว่าเป็นเพจน้องไปเลยแล้วกันเราก็ถือว่าเป็นเพจเขาแต่เราแค่จะขอเขาว่าอะไรที่เราลงอ่ะอย่าลงเหมือนกันกับว่าเราลงได้ไหมเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราอาจจะลงอะไรที่มันไม่ดีหรือเปล่าแล้วเราอาจจะตัดสินใจลบทันแต่เขาอ่ะก๊อปปี้มาแล้วมันลบไม่ทันเราก็เลยบอกว่าอย่าให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นพี่ลงนะให้คนคิดว่าเป็นแฟนคลับลงหนูก็พยายามติดต่อไปทุกช่องทางก็ไม่ติดต่อกลับมาเลย DM ไปก็แล้วอะไรไปก็แล้วแต่ มีแบบสินค้าเข้าอยู่หลายๆรอบ
มีรายได้เกิดขึ้น
เออ
เออ
เราก็เลยเฮ้ยมันเริ่มแปลกๆแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดก็คือเอาสินค้า ทุกสินค้าอย่างเช่นหนูโพกผมไปล่าสุดที่ทะเลก็เอาผ้าโพกซึ่งหนูไม่ได้ซื้อร้านเนี้ยไปแปะตะกร้าแล้วก็ไปเหมือนหลอกแฟนคลับหนูกลุ่มอื่นว่าเนี่ยหนูซื้อที่ร้านนี้แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่น่ารักแล้วนะในอนาคตอาจจะแบบจิ้มไปเป็นเว็บการพนันหรือเปล่าคือหนูก็ซวยนะคนก็จะคิดว่าเป็นหนูหนูก็เลยแบบต้องทำอะไรบางอย่างซึ่งจริงๆอ่ะบอกตรงๆว่าไม่อยากทำเพราะว่าเรารู้ว่าจุดเริ่มต้นคือเขาเป็นแฟนคลับเราคนหนึ่งนึกออกไหมคะแต่พยายามจริงๆที่จะติดต่อทุกช่องทางหนูกดเขาเรียกอะไร report ทาง Facebook ไปแล้วคุยกับพี่ๆ Facebook หลายๆท่านว่าขอให้ช่วยแบบเหมือนติดต่อสื่อสารกับเขาให้หน่อยแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดผลเราก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องแจ้งทุกคนให้ทราบในช่องทางของเราว่ามันไม่ใช่เพจเราแล้วก็มีหลายคนเลยที่ไม่รู้จริงๆว่าไม่ใช่เพจหนู
แล้วหลังจาก มียังไงต่อ
มันหายไปแล้วค่ะต้องขอบคุณที่หนูลงในวันนั้นแล้วก็เหมือนพี่ๆที่ติดตามเขาช่วยกด report เยอะมากจนมันหายไปแล้วค่ะแต่ก็ไม่รู้จะกลับมาไหมเหมือนกัน
จริงๆเรากังวลไหมว่ามันแบบอาจจะ สร้างความเสียหายได้
ก็ตอนแรกอะที่ไม่ได้เอาแคปหน้าจอมาโพสอะเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำลายความรู้สึกเขา แล้วเราก็ยังไม่เห็นว่ามันเกิดการเสียหายค่ะแต่พอเขาเริ่มขายของอะเราเลยเริ่มกลัวแล้วมันมีการจิ้มลิงก์เกิดขึ้นแล้วตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่ามิจฉาชีพมันเยอะแล้วเรารู้สึกว่าเราควบคุมเขาไม่ได้เอางี้ดีกว่าเราติดต่อเขาไม่ได้เราควบคุมเขาไม่ได้เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเลยเราก็เลยคิดว่ามันคงถึงจุดที่เราจะต้องเหมือนให้เขายุติเพจนี้จริงๆแล้วหรือว่าให้คนรอบข้างเรารู้ว่ามันไม่ใช่เพจจริงๆอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่เพจเราจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้คือมีแค่เพจเดียวใช่ไหมโบ
มีเพจเดียวใช่ค่ะอันอื่นก็มีแบบฝนทิพย์วชตระกูลแต่ว่ามันดูรู้ว่าเป็นแฟนคลับใช่ค่ะเขาก็จะบอกพี่ปุ๊กลุกอย่างนั้นอย่างนี้แต่อันเนี้ยคือเขาก๊อปปี้คำหนูเลยแล้วลงเหมือนกันว่าเป็นหนูเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แฟนคลับเรา อยากฝากอะไรถึงคนที่ทำ
อยากฝากว่าจริงๆอ่ะทำไมไม่คุยกัน เพจตั้ง 880,000 มันเยอะมากเลยอ่ะจริงๆเสียดายเพจค่ะแล้วก็จริงๆเป็นช่องทางรวมคนที่รักปุ๊กลุกมารวมกันไม่ได้อยากปิดเลยแต่ว่าต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเหมือนน้องเอาลิงก์ไปแบบไปขายของโดยที่แบบไม่ได้รับการอนุญาตจากพี่หลายๆรูปเลยแล้วก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าได้เห็นคลิปนี้ก็ติดต่อมาแล้วกันเผื่อจะทำเรื่องแล้วก็ให้เป็นเพจแฟนคลับต่อไปแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้อนุญาตให้ขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเขาอาจจะแบบแค่ระงับไปสัก 15 วัน 30 วันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ